สบายดี สวัสดีจ้า พี่น้องมื้อนี้ได้หยังกินแลงกันเนาะเดี๋ยวคุณเสื่องสิพาไปเบิ่งคุณเสื่องสิทอดไก่
ป้าน้ำมันเจ้าคือแดงแต่คุณเสื่อง น้ำมันเก่าบ่นะ
น้ำมันก็ทอดไก่นี่แหละ
เบิ่งกล้องเขาคือบ่โฟกัสเนาะ ป้าถ่ายไก่หั่นน้ำมันเจ้าดำๆได้คุณเสื่อง
นะ
ไฟมันบ่ค่อยสว่างเนาะ
ไฟมันบ่แห้งติ
ทอดไก่ว่าติ
แม่น ข้อยสิทอดไก่ข้อยสิน้ำมันมันน้อยข้อยก็สิทอดเอาเทื่อละน้อย
มา
อันนี้คือไก่สำเร็จรูป
อ๋อ ไก่อันนี้บ่
แม่น
ง่ายๆเนาะ บ่เหม็นติคุณเสื่องน้ำมันเจ้าเนี่ย
บ่
ยังทอดได้อยู่บ่ติ
แม่น นี่
ป้า เอาทอดทอดทอดเบิดหั่นล่ะ
นี่คือไก่สำเร็จรูป
คอยทอดทีละหน่อยว่าติ ตะหลิวคุณตะหลิวอยู่พุ่นอยู่แจฝั่งนั้นตะหลิว
เอาไฟขึ้นนี่ก่อนจะหน่อยให้มันแห้งๆไฟ
ข้อยก็ว่าอยู่ดอก เป็นร้อนๆเอาๆ
ก็เขาเสียนนะผู้ใดเอาไป แอบไปนะ
มื้อนี้มีโอกาสได้มาหาคุณเสื่องจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิทอดไก่จ้ะ บางสองสามมื้อคุณเสื่องเพิ่นบ่สบายก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ลงคลิปอิหยัง คิดฮอดกันอยู่บ่น้อคิดฮอดคุณเสื่องอยู่บ่น้อว่าติ
ขอบคุณค่ะ
แม่นบ่คุณเสือ
ที่คิดฮอด
<laughs> ไม่ว่าคิดฮอด พี่น้องยังบ่ทันได้บอกคิดฮอดอยู่
เอาก็ขอบคุณไว้เด้
<laughs> ขอบคุณไว้ก่อนว่าติ
แม่น
ก็ได้คือกัน
เพื่อข่อยจบคลิปเด้อพี่น้องเขามาเบิ่งน้ำดังก็สิบ่เห็นข่อยขอบคุณ
ป้าขอยว่ามันหยังอันนี้
อีหยังแหละ
ถ้วยแจ่วอิหยังนี่คุณเสื่อง
เจียวขิง
ป้าแจ่วขิงพี่น้องเป็นตาเผ็ดแท้
เผ็ดแท้เผ็ดบ้าก็ยังว่า
ๆหอมเนาะ
สมมาเจียวขิงอยู่ดอก
แจ่วขิงพี่น้องฮู้จักบ่จ้าพุ่นมึงเพิ่นหุ้มไว้ เบิ่งแดงจึงครึงเป็นตาเผ็ดคัก
เผ็ดอีดีได้มันเจียวขิงน่ะแต่สมมาเจียวขิงนั่นแหละแต่ขิงก็
ไก่คล้ายๆไก่อันนั้นเนาะน่องไก่บ่
น่องไก่จ้าแต่ว่าเขาเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วจ้า
น่องไก่ปีกไก่ อ๋อ ใส่เลยค่ะ เดี๋ยวจะออกมายืนข้างนอกนะคะ เพราะว่ากลัวน้ำมันกระเด็นค่ะ
มันไม่กระเด็นดอก
เว้าไทยบ่ค่อยแข็งแรงเด้อ เจ็บกุกลิ้นนะคะ
อันนี้มันบ่ค่อยกระเด็นดอกมันฟงซื่อ
มันฟงเด้อค่ะ มันสิฟงใส่ค่อยเด้อค่อยออกมาข้างนอกดีกว่า โอ้ยเว้าหยอกกันเนาะพี่น้อง อย่าว่าสันว่าสีเด้อ เว้าหยอกกันเว้านัวหัวม่วน น้ำมันเจ้าบ่ทันร้อนปานใดข้อยเบิ่งหรือว่าจั่งใดร้อนแล้วบ่ใส่เบิ่งดู
เอาก็เร่งไฟขึ้นนะดิ
สงสัยร้อนแล้วมั้ง
น้ำมันนี่เวลามันพดมันบ่อันนั้นใด มันห่อนมันบ่อัน แตกคือน้ำมันถึงน้ำนี่
นะลองใส่เบิ่งคุณเสื่อง
แต่ว่าฟองมันขึ้น
จะกระทอดประมาณ 5-6 น่องต่อครั้ง ทอด3ครั้งก็เบิดแล้วค่ะ น่ะ
อืม
ใส่อีก6น่องก็พอดีแล้วน้ำมันท่วม คอยคนไปคนมาคนมาคนไปคันเราบ่คนหั้น มันสิบ่กรอบเด้ไก่อันนี้เขาเจ้าทอดเหลืองๆกรอบๆพู้นเด้คุณเสื่อง เอาดีๆได้ตกเด้ มีแต่น่องใหญ่ๆจ้ะพี่น้องพู้น
ทำนี่พ่อยันน้ำมันบ่ถ่วมมัน
แม่น ย้ายออก
ตายแล้วนี่ แต่น้ำมันมันถ่วมเฮาก็บ่ต้องได้คนหลายนะ เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วมันก็สิเดือง
แม่นบ่
แต่คันเอาเดืองกว่าหันก็มันดำ
อ๋อลืมเนาะลืมเอาซอสพริกนำเพิ่นเนาะซอสพริกซอสมะเขือเทศเนาะ
อืม เอาซอสอันนี้ได้บ่ซอสก๋วยเตี๋ยวสำเร็จ
ไม่อร่อยค่ะ คันซอสพริกซอสมะเขือเทศนี่เห็นบ่ ไก่เขาเจ้าไปกินในร้านนะเขาใส่กับซอส
เอา ปลาอัดลมเขาคืออันนั้นปลาอัดแหนนเขาคือ เพิ่มเอาเพิ่ม
เอามาเพิ่มปลาป๋องค่ะ
อืม
มาปะไว้บัดเราขี้คร้านออกไปข้างนอกเราก็กินปลากระป๋อง
เขาบ่เอาหมักละกอมาขายเนาะ
โอ้ยบ่มีดอก มีในรถกับข้าวแต่ว่าเขาเจ้าเข้าไปข้างในค่ะ
บ่แล้วอันพวกเขาเขาใน
บ่มีนำมะละกอมีแต่มะฮุ่ง
บ่ได้เอา บ่ได้เอามาหุ้งมาใบตำเดียว
<laughs> เอา มีแต่มะฮุ่งเอามาตำแม่นบ่
เปิดไฟจำนี่แหละมันเดี๋ยวมันก็เดือง
เฮ็ดไฟอ่อนๆหรือไฟกลางก็ได้
กลางแล้วนี่กันแห้งกว่านี้มันก็อันนั้นมันสิอันกรอบนอกนุ่มอัน
ไหม้นอกทางในบ่สุกคันแห้งค่ะ
ดิบใน นั่นได้จังหวะ
ไหม้ก่อนสุกเขาเอิ้น
เขาเอิ้นว่าอันกรอบนอกกันสุกดิบใน
โอ้ยกรอบนอกนุ่มใน
บ่แล้วมันบ่สุกกันจังว่า
อันนี้ไหม้นอกข้างในไม่สุก
อ่า
โอเคค่ะ
แค่นั้นก็จบ น่ากินอยู่บ่น้อ กินเบิ่งก่อนจักบาทหนึ่งแหววแหวว
เริ่มเด้อเริ่มสิไหม้เด้อเห็นเด้อคุณเสื่อง
บ่อันนี้กระดูกมันทางในมันอันนั้น
แม่นบ่
อืม มันเป็นอันนั้น
เขาคนเรื่อยๆแล้วเขาเห็นอันเขาเจ้าทอดค่ะ คน
เฮ้ย
คนคนคนไปเรื่อยๆ
คนน่ะน้ำมันเท่าไรเขาคง มัน
เห็นพอแกมีแล้วทอดหั่นดอกคันเฮ็ดจั่งซี้มันสิไหม้ก่อนสุกเพิ่นว่าเราต้องคอยคนคนเรื่อยๆเพื่อว่า ให้แป้งหั้นนะสุกทั่วถึงมันสิกรอบเข้าไปข้างในเลย คันเฮ็ดจั่งซี้ข้างสุกข้างบ่สุกเลยนะคันจั่งซั้น ข้อยเห็นเลาคนตลอด
คนหยังเขาสิปีนลง
นั่นแหละ เห็นบ่เจ้าทอดตอนนั้นยังบ่สุกปานใดข้างใน นั่น เหลืองแล้ว เฮาบ่คนค่ะ แต่ทางในบ่สุกเด้อนะ
นี่ ให้แป้งมันกรอบๆ จักหน่อย เฮาก็โคเล่โคเล่บัดนี้
ป๊าดเนาะ โทรศัพท์ตกลงนี่คือสิทอดโทรศัพท์ได้เลย พี่น้องเอ้ย หอม
เออ เอาไฟกลางเลย
คุณเสื่องมาแต่อันนั้น ถางป่าถางหญ้า น้ำยังบ่อาบ
แม่น เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวแล้วก่อนจั่งสิอาบน้ำ จั่งสิกินข้าวบัดนี้ ก็สิพักผ่อน
ช่วงมันหน้าฮ้อนคุณเสื่องดำดำ ตอนนี้กำลังใสออก <laughs> ตอนหน้าฮ้อน ถ่ายคลิปเห็นบ่ ดำแท้ดำว่า
ข้อยชอบใส่อินนอน
มีอันนั้นได้ ให้มีแหนมหมูได้นั่นน่ะ เปิดออกใส่อันนั้น ใส่ถ้วยเพิ่นแหน่ แล้วก็เอาพริกใส่ แม่นคนเสื่อง คนบ่อยๆ คนไปคนมา คนมาคนไป แล้วก็คนคนคน
โคเล่โคเล่
กรอบเอง แม่น เฮ็ดจั่งซั้นแหละ คันเฮาปล่อยหั่นแบบว่าข้างไหม้ข้างบ่ไหม้เด้ แป้งอัน
อันขามันบักใหญ่เนาะ คนมันก็อันนั้น ของน้ำมันมันบ่ท่วม
แป้งอันนี้
ก็ได้นะ
สิไหม้ก่อนสุก นี่ นี่
มันก้อน
ระวัง ระวังกระเด็น
มันใหญ่เด้
สิกระเด็นไกลอันกระทะไปฝั่งนั้นเด้นะ
บ่กล้าเฮ็ดแฮงค่ะ บ่แม่นหุ่นยนต์เด้อ สิเอาอยู่จังซี่
<laughs> เห็นหุ่นยนต์แน่น่ะเนาะ ในคลิปเลี้ยว
คลิปเลี้ยว ตีจนกระทั่งสิช็อต แล้วเอาอยู่จังซี่
<laughs> นวดแป้งก็พอนวดแป้งอยู่ได้ ตลกอีหลี เบิ่งแล้วก็หัวแถวหัวว่า โอ้ย มีแต่พวกเส้นตื้น
เฮ็ดหุ่นยนต์เสียหยาเนี่ย
เอาพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า ทอดไก่ยังบ่แล้วดอกพุ่น พ้อกับคุณเสื่องคลิปถัดไปเด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตามช่องนำเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม